นี่ไงคือที่ ถามเขาดิ
ฮะ
ถามว่า
ถามตรงนี้ก่อนนะ แป๊บนะ
กางเต็นท์นะครับ ครับ อืม นี่เขามีหลังคาให้เหรอเขาไม่ต้องเอาเต็นท์สีขาวมากางเลย เอานี่เลยเรากันนะ
ยาวสุดเราก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย
อืม
มา มาถึงยังนับตังมาถึงยัง
มาถึงแล้วครับดูเรามาถึง
อ่า ตอนนี้อยู่ที่บ้านไม้บนหาดรีสอร์ท
นี่ครับผมหาหอยมา
อืมหาหอย
เป็นไง หามาได้มาก
เดี๋ยววันนี้มา ตอนนี้มาถึงแล้วมันมัน ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งแดด มีแดดเนาะ แดดแล้วก็ร้อน เดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นจุดกางเต็นท์หมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์มาลงก่อน
กว้างมาก
กว้างมาก
แล้วเราจะ
ดูวิวสวยมาก
สวยมาก
ไปเดี๋ยวเราไปขนกางเต็นท์กันก่อน
ไปดิไปสองคนนะ
เช้าแล้ว สวยมาก หลับปี เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีคนมากางเต็นท์ แต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วเริ่มร้อนแล้ว ต้องรีบเก็บ เพราะว่าไม่งั้น ร้อนค่ะ ทรายก็ร้อน อันนี้คือเต็นท์เรา นับตังทำอะไรครับ
หาน้องปูใส่สวนตัวเล็กอยู่
นับตังเจอยัง เจอปูยัง
เจอปูแล้วครับผมอยู่
ไหนอะ
เดี๋ยวเราจะรีวิวปูกันว่าปูจะเป็นยังไงสีสันจะเป็นยังไงบ้าง น้องบอกว่าเขาเรียกว่าทรายดำ
ทรายดำใช่ทรายดำ
เขาเรียกว่าทรายดำคือแบบนี้แบบแบบนี้
อ่ะ เราอยู่ที่ทะเลนะฮะ
ตอนนี้ ตรงนี้มีปะ
เจอไหมอะปูอะ
เจ๊อุ้ยอุ้ยตังปูปู
นี่
ไหนน้องปูเอออย่าจับไปเจ๊เจ๊เจ๊
อย่าจับมันลูก ปล่อยปล่อยปล่อยมันมันกลัวเห็นไหม ให้มันเดินไป นี่ มันยิ่งตัวเล็กอยู่ให้มันไปหาพ่อหาแม่มัน
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวที่มันก็หยุดอะถ้านับตังไม่จับมันนะลูก เมื่อวานเจอตัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้
จะจับไปจะจับไปเนี่ยจะจับลงน้ำ ระวังนะระวัง
ปูล้ม
เอ้ยใจเย็นๆ
หรือว่า ไม่ต้องเดี๋ยวมันลงเองลูก เดี๋ยวมันลงไปเองนะครับ
ไป ไปเดี๋ยวผมจะรอให้มันลงไป เนี่ยเนี่ยไปลงไป ลงไปดิเออ ลงไปลงไปเออ ลงไป กลัวเปล่ากลัว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวหาดนะคะ หาดอยู่ทางนู้นนะ หาดอยู่ทางนู้นแล้วก็เดินมา เดินมานี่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  ปึ๊บนี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำจะไกลหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำใกล้ตรงนู้นอ่ะ มันน้ำมันขึ้นแล้วมันก็จะเอ่อแล้วมันก็กดไม่ค่อยลง เขาก็เลยต้องมาทำไกลๆแบบนี้ ห้องน้ำถือว่าใช้ได้ค่ะสะอาด อันนี้คือห้องน้ำชาย เขาบอกว่าเหมือนกัน เหมือนกันกับห้องน้ำหญิง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหญิง เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ นี่เป็นห้องน้ำ สะอาด อ่ะตอนนี้นะคะ เราอาบน้ำเสร็จกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับเนาะกำลังจะกลับ
ครับ ค่ะ
ก็สิ้นสุดและบ้านไม้บนรีสอร์ทชะอำชื่อมันยาว
เออ
<laughs> ชื่อมันยาว
มันใช่ทั้งหน่อย
อ่ะก็นี่ไง บ้านหาบ้านไม้ บ้านไม้บนหาดรีสอร์ทชะอำอาบน้ำกันเสร็จแล้ว แล้วกำลังจะเดินทางกลับเดี๋ยวถ้ายังไงว่าจะแวะ
จะอ้ำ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 
เด็กๆจะแวะเที่ยวอะไรนับตัง
สวนสัตว์สวนสัตว์
สวนชาติหรอ จบแล้ววันนี้ก็คือเที่ยวเที่ยวทะเลจบแล้ว นับตังฝากคลิป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เราด้วยครับ จะได้ใช่ให้อยากเราไปไหนก็ กดไลค์เยอะ
โอเค พี่ดาวมีอะไรพูดไหม พี่ดาวหัวฟู
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เวลาเราไปเที่ยวไหนจะได้ติดตามกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ บ๊ายบาย บาย
bye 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 bye
บาย เจอกัน ไปแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้ เย้ตอนนี้เราจะไปแล้ว อุ้ยอุ้ย บายบายบายครับไปกันเลย
อืม
เราจะไปรีวิวสวนสัตว์กันต่อนะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เอาไปเร็วไปเลย พ่อขับไปมั่วหรือเปล่า
ว่า ทำไมอย่างนั้นดู
ก่อนมีทางออกทางเดียวนี่
กลับแล้ว
อืม กลับแล้ว กลับสวนสัตว์